สวัสดีฮะวันนี้เราอยู่กับ Terraria part สุดท้ายแล้วนะฮะผมก็ไม่น่าเชื่อว่าผมจะทำ เกมจบเป็นเกมแรกนะ โอ้ my god ดูจากคลิปอื่นนะดูจากเกมอื่นนะผมทำไม่จบเลยยกเว้น Terraria โอเค คลิปนี้เราจะ รีบเล่นให้จบกันนะแต่แป๊บนึงผมขอไปเอานี่คืนกัน ที่เปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าครั้งแล้วเอาไปทำ เออคลิปจบนะโอเค ผมจะเริ่มจากการตี cultist กันเลยนะเพราะว่าความจริงผมก็ ใช้เศษเรียก เรียก Moon Lord ได้แล้วแต่ ไม่ผมเรียกไม่ได้โซล่าหมด <laughs> โอเคเราจะไปตีกับ cultist กันนะก่อนที่มันจะเช้า ผมทำเครื่อง teleport ไว้ผมลืมไป โอเคผมจะเล่น summon ดูแล้วกันนะ <laughs> ที่ผมจะรอดหรือเปล่า มี werewolf ด้วย โคตรแรงเลย อู้ โหครั้งแรกเราเล่น melee เราโดนชนแค่ เจ็ดครั้งนี้มันชนเราสี่สิบโคตรแรง อู้ โอ้ โอ้โอ้โหแรง สตาร์ดักก้อน damage เวอร์มากเลยผมให้เลย อู้อู้แรงแรงแรง โอเคฮะ แล้วสตาร์ทเสาสตาร์ทเกิดตรงนี้ เฮ้ยแป๊บนึงฮะรอสู้กับเสาไปแป๊บนึงฮะ มันจะเป็นไงถ้าเริ่มมาถ้าผมเรียก Moon Lord สู้เลยมันคลิปมันจะจบไวไปไหม <laughs> แต่โซล่าหมดนะผมทำไม่ได้ โอเค barrier เสาใกล้พังแล้วนะ แค่เดียวโอเค barrier เสาพังแล้วแล้วก็จะ ไม่ใช่ขุดดิ ถือที่ขุดเฉยเลย โอ้ Stardust Dragon damage เวอร์มากสามร้อยรัว อย่างเงี้ย Stardust ไปแล้วเสาแรกนะ เหลืออีกประมาณเหลืออีกสามเสา โอ้ย โอเคเราจะ warp ไปที่ เสานู้นกันนะ เราจะ warp ไปที่เนบิวล่าเนี่ยแป๊บนึง โอเคเรามาถึงเนบิวล่าแล้ว ถ้าเสาไม่เกิดบนบ้านผมพอดี โอ้ my god โอ้ยอะไรผมเพิ่ง warp มาแม่งโดนเลย แม่งเข้ามาในบ้าน What ฮะ โดนอะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลยอยู่ดีตัวก็แยกตัวเลยนะเพนเตอร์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  <laughs> โอเคครั้งนี้เราลองใช้ ไอ้เทอราพิสมาดูบ้างไม่เป็นไรมันอยู่ไม่ไกลมากแต่ก็ไกลอยู่ เฮ้ยโอ้โหสองร้อยเลย What the hell โคตรแรง โอ้ my god โอเคผมเปลี่ยนเป็น melee เหมือนเดิมก็ได้ ไอโอเคครั้งนี้เรากลับมาที่ เสาแล้วแล้วครั้งนี้ผมใช้ melee แทนแล้วเอา ช่างแม่งแล้ว มา โอ้ นี่ Starlight ฆ่าได้ง่ายๆเลย Starlight damage คนละอย่างกันเลย แต่ถ้าพิษมาแล้วก็แรงเกินไปเหมือนกันนะ เริ่มแรงเริ่มแรง เสานี่แม่งยากกว่า สตาร์ดัสเยอะสตาร์ดัสไม่ค่อยน่ากลัวอะไร เนบูล่าโคตรน่ารำคาญเลยผมให้เลย เดี๋ยวผมจะหยิบทระเบียดมาใช้กับเราแล้วเนี่ย ไอเนี่ยตัวดีเลยไอ เนบูล่าโฟลเตอร์เนี่ย ผมคิดว่าใช้ทระเบียดก็ไม่เร็วกันนะแต่อย่าเพิ่งอะ <laughs> ขี้เกียจไปหยิบมาผมเก็บไว้ละ ผมครั้งนี้ผมหยิบมาภายนะไม่ใช่เพราะว่าเอาพีเอ็กไว้ใน inventory ทำไมไม่ไม่ได้ขุดเลยเลย ไม่ใช่ไว้ใน inventory ไว้ใน quick slot hotbar แหละ ไรอัดผมจะตายแล้วน่ะ อุ้ยโห โอ้ my god โอ้ my god มองไม่เห็นอะไรเลย มาหน้าดอยเพนเตอร์ผมไปอีกแล้ว โอ้ my god โอเคฮะบาเรียเสาแตกแล้ว ใครยิงอะไรมาหาผมตะกี้ โอเคหมดละ ไม่มีละ โถย เอ็น พี ซี จะตายแล้วตายอีกเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห Nebula Sphere แล้วใครปล่อยมาโอ้ไอไอหมาโอเคเสาต่อไปจะเป็นไร Vortex อีกแล้วเสา Vortex โอ้โหว้ามาแล้ว เอ็น พี ซี มันตายหมดเลย แม่งโดดฟ้าผ่าไม่ใช่หรอ อุ้ยโอ้โห ผมเล่นสายอื่นเป็นไงโดนยิงนัดเดียวน่าจะรู้เรื่อง ส่วนในด้านบนมันก็ stack มอนนะแล้วเราก็ฆ่าฟรี มั้ง โอ้โห ไอ้ Storm Diver นี่โคตรแรงเลยผมให้เลย เฮ้ยหยุดใช้ลูกซองดิ เป็นลูกซองที่โคตรแรงเลยนะผมให้เลย ใช้เนี่ย ผมใช้ Solar Eruption แล้ว โอ้ my god ผมขอตัวอื่นที่มันไม่ใช่ไอไอ Storm Diver ได้ไหมมันเป็นตัวที่เหี้ยมากมันยิง ร้อยยี่สิบอะโดนแค่นัดเดียวนะ โอเคเสา Vortex ไปแล้ว แต่แต่ผมจะตาย ผมจะตายมันมี Storm Diver บินบินตามอยู่ โอ้ my god โอเคที่ต่อไป เอ่อเสาอะไร โซล่าใช่ โอ้ fuck เกลียดเสาโซล่า เฮ้ยเรามาถึงเสาโซล่าแล้ว <laughs> เราบินไม่ได้ฮะ ไอ้พวกนี้มันสะท้อนกระสุนใส่ผมด้วยโคตรน่ารำคาญเลย เรามี starlight เยอะเรามี starlight เข้าใกล้ไม่ได้หรอก โอ้โหไม่ใช่ละเข้าได้เลย โอ้ยเฮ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 ้ย บินมาทำไมโอ้มันเกิดใหม่ต่อเลย นี่ <laughs> เนี่ยเจอ starlight เข้าไป โอ้ยเฮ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 ้ย ไอ solar flare เนี่ย เท้ามันติดพื้นละไม่เป็นไร โอ้ยเฮ้ย นี่ไง มีคนติดอยู่ใต้ดินเนี่ย โอ้ my god ไม่ไม่ไม่มันจะตาย โอ้โห เทละกลับมาอีกรอบนึง ปลาปลาใส่แม่งเลย โอ้ยตะขับ ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอ ไอโคไลท์เนี่ยน่ารำคาญมากเลย โอเคบาเรียเสาพังแล้ว เสาโซล่าโคตรน่ารำคาญเลย นี่โอเค พังหมดแล้ว เดี๋ยวขอเก็บโซล่า เตรียมตัวให้พร้อมอะเออไอ เตรียมตัวให้พร้อมอะ สิ่งต่อไปที่มันมา <laughs> เลือดผมจะไม่เต็มเลย หามันพูดเรื่องกันนะ เราจะพลาดไม่ได้ เรียกว่าเทคเดียวผมจะผ่านนะสู้ไอ้มูนลอดเนี่ย เพลงดับแล้วเพลงดับแล้ว มาละ ตาบนมันเปิดยังแค่ตามันเปิดแล้ว มาฝั่งนี้โอเค คิดว่าตาบนมันน่าจะเปิดแล้ว โอเค เปลี่ยนเป็นสตาร์ดราก้อนทันไหมเนี่ย บินมาสูงขนาดนั้นเลยเนี่ยมันแออะไรน่าด้านบนเนี่ย อุ้ยโอ้โห จะทำเลือดให้มันลดค่าๆกันนะเพราะว่า มันจะได้ง่ายๆหน่อย เอ้ยอย่าโดนนั่นน่ะอย่าโดนนะโดนตะกี้คือไม่หา เฮ้ยเฮ้ย ตาเคยตาหลุดข้างนึงละชิบหายละ ตาหลุดอันที่สองแล้ว อันที่สามก็ เฮ้ยมันอยู่ไหน อุ้ยโอ้โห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  มันช้ากว่าเรามากเลยจริง โอเคฮะหัวใจมันเปิดละ ยังไม่รู้เลยผมโยนโยนโดนมันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เคยโดนอยู่เดินโดนเยอะด้วย โอ้โห ตายแล้วแค่นิดเดียว หมดแล้วเหรอ โอเคตายแล้วฮะ เย้ เย้ เราชนะแล้วนะเกมจบแล้วนะ เย้ เย้ ไม่น่าเชื่อว่าจะทำจบเลย <laughs> แต่ ถือว่ามันจะจบแล้วแต่อย่าลืมนะว่ามันมีสิ่งหนึ่งอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำคือ โอ วัน Army อะ ซึ่งผมอยากทำตอนเกมจบจริงๆเพราะว่ามันยากมากผมก็ไม่รู้ว่า มันจะยากอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ แล้วก็ เรายังไม่ได้เสื้อเกราะของมูลหลอดเลยไม่ต้องห่วงนะว่า เราผมจะไม่ทำ น่าต้องทำต่อแหละ อีกสักนิดหนึ่ง ทำต่ออีกสักนิดหนึ่ง ดูจบไปฮะ ระหว่างนี้ ผมก็จะเก็บของไว้หนึ่ง โอเคเราได้ดาว ดาวที่ค่อนข้างไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันเอ็นเกมแล้ว โอเคฮะระหว่างนี้ก็ดู ending ไปก่อน <laughs> โอเคหลังจาก end credit ที่โคตรยาวนานก็จบไปแล้วนะครับ end credit แต่แป๊บนึง คุณอย่าลืมว่า ผมยังไม่ได้ชุด ของโซล่าเลย ก็นั่นแหละ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมไม่สนใจ defense แล้วเอา damage ไหม โอเค ดูที่ว่าเราได้ เราจะได้ Luminite มาเกียน หนึ่งครับนี่ไม่ได้อยาก เอาไปประกอบฉากฮะ โหใช้ยี่สิบห้าเลย น่าโคตรเปลืองเลยนะ โอ้ เราได้มาเก้าบาร์ ไม่เราได้มาสิบเจ็ดบาร์ Luminite เหรอ เนี่ยโคตรเจ๋งเลย โอเค สำหรับ วันนี้ผมขอตกแต่งกันนี่ นี่โคตรเจ๋ง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ เอ่อ ผมรู้ว่าถือว่าเกมจะจบไปแล้วนะ แต่ ยังมีอะไรที่เราต้องทำต่อนะ ชุดผมยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้ชุดโซล่าเลย คลิปหน้าน่าจะเป็นคลิป Extra นะ เพราะว่า ตัวเกมหลักเราจบไปแล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าเรายังมี โอ วัน Army อยู่ที่ผมยังไม่ได้ตีนะตอนนี้ ผมจะผมจะทำให้หมดเลยพวกนั้น แล้ว เขาไม่มีอะไรสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดี